มาดูกับบทที่ 50 กันดีกว่านะครับ ถ้าใครมาดูผมครั้งแรกนะ กลับไปดูตั้งแต่ EP 0 เลย เข้าใจไหมครับ แล้วก็ค่อยๆไล่มาเนาะ มาบทที่ 50 เป็นเรื่องของการใช้พวก verb infinitive กับการใช้ verb ing เนาะ ทีนี้ในที่เนี้ยมันจะมีอยู่ 3 หัวข้อ A B C ถูกไหมในหน้าหนังสือเนาะ ซึ่งผมรู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบไปซีเรียสกับมันมากอะในวันนี้จะมีเรื่อง 3 ไม่ใช่ ผมตายแล้ว ผมเขียนผิดเนาะ อันแรกในหัวข้อ A เป็นเรื่องของ verb infinitive ครับ อันที่ 2 จะเป็นเรื่องของ to บวกด้วย verb infinitive นะ แล้วก็อันที่ 3 คือ verb ing ซึ่ง verb ing ในที่นี้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นคำนามนะ แต่เป็น verb หลักของประโยคนะครับอ่ะทวนกันคร่าวๆ verb infinitive จะเอามาใช้เมื่อไหร่ เมื่อตอนมี verb ช่วยอยู่ข้างหน้าถูกไหม มี verb ช่วยพวกแบบพวกwill can must อะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยมาดูจะมีพวก will พวก shall อะไรอย่างนี้ เช่น Anne will be here soon เห็นไหม will บวกด้วย verb infinitive shall บวกด้วย verb infinitive might บวกด้วย verb infinitive may แล้วก็ verb infinitive can verb infinitive นะ could verb infinitive must infinitive should verb infinitive should would ก็ verb infinitive ถูกไหมอ่ะทีนี้พวก do does did อะไรอย่างนี้ ก็ตามด้วย verb infinitive เนาะซึ่ง do does did จะใช้ก็ต่อเมื่อมันเป็นประโยคปฏิเสธหรือประโยคคำถามนะ ซึ่งก็ตามด้วย verb infinitive หมดเหมือนกันนะครับ ผมไม่อยากให้เสียเวลากับตรงนี้มากเนาะทุกคนน่าจะนั่นอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ในส่วนของ B ส่วนของ B คือ อย่างที่ผมบอก ถ้าสมมติว่ามี to แล้วตามด้วย verb infinitive แสดงว่ามันจะต้องมี verb หลักอยู่ข้างหน้าอ่ะถ้าอันนี้คือบวกด้วย modal verb นะครับ ก็คือ verb ช่วยนะ verb ช่วยทั้งหลายverb ช่วยอ่ะผมเขียนให้ว่าเป็น verb ช่วยเนาะถ้าบวกด้วย to infinitive จะต้องมานำหน้าด้วย verb หลักของประโยคก่อน เช่น I like to go to the gym ฉันชอบที่จะไปยิม อะไรอย่างนี้นะครับนะ เห็นไหมว่า I'm going to อันนี้เป็น verb หลักนะ I'm going to แต่จริงๆ อันนี้เป็นพวก going to เป็นแบบจะอะไรเงี้ย I'm going to play tennis tomorrow ฉันจะเล่นเทนนิสพรุ่งนี้เนาะ What are you going to do เนาะคุณกำลังจะทำอะไรนะ I have to เอ๊ะพวกนี้ก็ได้ I have to เช่นอันเนี้ย have to นี่คือคู่กันเนาะแปลว่าจำเป็นต้องนะ I have to go now เนาะ Everybody has to eat นะครับ I want to. Do you want to go out? They don't want เห็นไหมอันนี้ verb หลัก to come อันนี้ก็เป็น verb หลักตัวที่รองลงมา with us นะ I would like to. I'd like to talk to you ฉันต้องการที่จะคุยกับคุณ Would you like to go out? คุณต้องการที่จะออกไปข้างนอกไหม I used to ฉันเคย Dave used to work in a factory. Dave เคยทำงานในโรงงานนะ ก็จะมีพวก verb หลักแล้วก็พวกแบบ have to, used to พวกแบบ would like to อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ verb ing verb ing ที่เป็น verb ของประธาน บวกข้างหน้าด้วยอะไรครับ ด้วยอะไร verb to be ถูกไหม บวกข้างหน้าด้วย verb to be อ่ะไม่ว่าจะเป็น is, am, are หรือว่า was, were หรือแม้ been ด้วยนะครับ is, am, are, was, were หรือแม้กระทั่ง been นะก็ประมาณนี้ถ้าตามด้วย verb infinitive เลย ก็ต้องเป็นพวก verb ช่วยข้างหน้าเนาะพวก will, shall, can, could อะไรอย่างนี้ shall, should, must อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวก do, does, did พวก verb ช่วยเนาะถ้าเป็น to infinitive to บวก verb infinitive แสดงว่าต้องมีตัวหลักมาข้างหน้า เช่น I like to go to the gym หรือ I would like to จุดๆๆอะไรที่มันมีติด to มาด้วย เช่น I have to, I'm going to train อะไรอย่างนี้ I'm going to train. Train ในที่นี้ครับ นอกจากรถไฟแล้วเนี่ยหมายถึงว่าฝึกด้วย หมายถึงว่า train hard ก็คือฝึกหนักอะไรอย่างนี้ train สะกดเหมือนกัน T R A I N T R A I N สะกดเหมือนรถไฟอะครับ แต่ว่าความหมายในทาง verb ก็คือฝึกเนาะ ถ้าเป็นของ verb to be verb ing นะ จะมาก่อน ถ้าเป็น verb หลักของประโยคเนาะไอตัวนี้เป็น verb หลัก verb to be มาเข้ามาเป็น verb ช่วยนะโอเค เป็นเพิ่มพวกของ continuous นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า บทนี้จะเมดเล่รวมสนุกผมบอกเลย ไปลองทำมันดูครับ